หนูเป็นนักเรียนปหนึ่งครูเพิ่งสอนสระอะสระอา วันหนึ่งคุณครูสอนว่า วันหนึ่งคุณครูสอนว่าหออะหะหออาหาหออุหุหออูหูหออิหิหอ
หม้อก็ไม่มีกะละมังก็ไม่พอ
บ่นคุยอะไรก็ให้มาแข่งเฮียไม่ได้ไม่ให้มาบ่น
ไม่ได้บ่นเขาร้องเพลงหรอก ใจกับจุ่มน้ำจิ้มมาจิ้มน้ำจุ่ม
เชฟเชษคะ
ครับผม
รู้จักไหมคะข้าวเม่าเนี่ย
ไม่รู้จักครับ
I'm not your little girl anymore. Look at me. I'm sixteen years old. sixteen.
That's practically an adult, but you still treat me like I'm a little kid.
Man's world, so to speak. Pussy you sour, never giving credit where it's due, cause you don't like pussy in power. Then I'm
ตามองกันไปมองกันมาที่ไรจะทำยังไงเธอในใจสปาวิววิวเหมือนฉันบ้างไหมเธอ ทุกครั้งที่ได้เจอ อยากมีความรักก็โสดโสดอยู่ทางนี้ยังโสดโสดอยากเอารักมาโหลดโหลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรด ฟ้ามาโปรดยังโสดโสดอยู่ทางโน้นก็โสดโสดถ้าเธอพร้อมก็โดดโดดเข้ามารักกันฉันไม่โหด ฉันไม่โหด น้องใจดีถ้าพี่ไม่เจ้าชู้พี่ดูดูแล้วท่าทางโอเค น้องยินดีถ้าพี่ไม่ล้อเล่พี่แกเรน้องก็คง say no
ใครมันจะไปโดนน้องด่าทุกวันวะ ผู้ลอยกระทงครับหา
ร้อนเดี๋ยวไม่ตายเนาะไอ้ควาย
คาปูคาปูคาปูชิโน่
เหี้ย
เจอร้านนั้นชอบงับคุณ
พ่อกับแม่งเลย
วางสปาร์ต้าลง
มาตาพ่อยาว พ่อมึง
อ้าว ไม่ทราบว่าคุณตัดผมทรงอะไรครับ
สงสัยเหี้ยไอ้งาน
อ้าว
Excuse me? I lost my son. Can I please make an announcement? Of course. Goodbye, you little shit.
Hey kid, want some drugs?
Yes.
Is that easy? No stranger danger.
Do you got drugs or not?
Hey man, I was just playing, man.
Don't play with me. Don't play with me. What you playing for?
คอยาวๆ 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 คอยาว